จื้อหงเจ้า มาจากพะเยาเจ้า
นักอาสาวอะไรนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ออสเตรเลียเจ้าเจ้า
เชียงใหม่แล้วไปปิกเนาะ
แม่นเจ้า
อ่า
ซิลิโคนลอย สั้นทำให้ปลายมันเหมือนหูดังหมูอะ
อือฮึ อือฮึปลายมันดูสั้นลงเนาะทรงมันเปลี่ยนกะ
อืม เจ้าเจ้า เปลี่ยนเจ้า
และอันนี้คือเสริมมากี่รอบแล้ว
หนึ่งรอบเจ้า
หนึ่งรอบเท่านั้น
แปดปีแล้วเจ้า
แปดปี
มันเอียงตั้งแต่ทำแต่แรกแล้วเจ้า เปื้อนรุ่นพี่แนะนำมาเจ้า ปี้เปิ้นเลยแนะนำมานี่มาหาหมอเบส Facebook แล้วก็ TikTok เจ้า หมออู้ดีมาก อู้ถึงรายละเอียดความปลอดภัยของจมูกอีนะเจ้า โครงสร้างหูดัง
หลักๆก็จะสอนให้เรารู้จักโครงสร้างตัวเองก่อนเนาะ
เจ้า
ทำไมถึงเกิดเอฟเฟกต์แบบนี้เหตุผลเพราะอะไรมันก็แนะนำวิธีการแก้ไขปัญหา
แม่น
แต่ละรอบนี่เหมือนกับอู้กันพอแบบวางแผนปรึกษาอย่างเงี้ย
เหมือนรอบแรกก็เป็นชั่วโมงได้นะ ที่ทางออนไลน์นะเจ้า
ทางออนไลน์ก็เป็นชั่วโมงเลย
เจ้า หันภาพเลยว่าควรจะทำแบบใด จมูกแกควรไปทางใดนะเจ้า
อ่าฮะ
บ่ค่อยเจ็บเจ้า
บ่ค่อยเจ็บเนาะ
สี่ห้าชั่วโมงก็
ประมาณสี่ห้าชั่วโมงเนาะไป
สบายสบายเจ้า
อ๋อสบายสบายเนาะตอนฉีดยาชาให้ฟังกันแบบ
เจ้า บ่ค่อยเจ็บเจ้า เต้าเจาะหู
ประมาณจะหู
เจ้า
ตอนทำหลังหูเหรอ
บ่รู้สึก
หมอรู้สึกหมอมือเบางั้นเนาะ
เบามากเจ้าเคลิ้มเคลิ้ม
อ่า เคลิ้มเคลิ้มหลับ
เจ้า
เนาะ
อยู่เป็นเพื่อนหมอ บอกทุกขั้นตอนในการทำเจ้า
อ่า
จึ้งเจ้า จึ้งอยู่
เปลี่ยนแปลงเลยเนาะ
<laughs> เปลี่ยนแปลงเจ้าตามเล็บเลย
อืม ตามเล็บเลยเนาะจะฝากประคบเย็นเยอะๆเนาะจะได้เข้าที่บุยเนาะ
เจ้า เจ้า